อั้ม พัชราภาตอบกลับแฟนคลับ ปมไม่ call out ขอชี้แจงแบบนี้ ยังคงเป็นประเด็นดราม่าไม่จบในกรณีที่นางเอกสาวคนดังอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ เจอชาวเน็ตรุมถล่มยับ ปมไม่ยอมออกมา call out เหมือนคนอื่นๆ แถมยังถูกแซะว่าไม่ยอมช่วยคนอีก เจ้าตัวทนการดราม่าไม่ไหวจึงต้องปิด ไอ จี เป็นการส่วนตัวและยอด follow ของสาวอั้มก็ลดลงเรื่อยๆ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น คืบหน้าล่าสุดใน อินสตาแกรม ของสาวอั้ม มีชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้เข้ามาส่งคอมเมนต์ถึงสาวอั้มว่า พี่อั้มหลังจากคอมเมนต์นี้พี่อาจจะบล็อกเราไปเลย หรือเราอาจจะโดนแฟนคลับพี่ถล่มเละ แต่เราขอพูด ขอบอกพี่ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับ ที่ดูพี่ตั้งแต่มณีเนื้อแท้ คอยไปคอมเมนต์ตบตีกับแอนตี้พี่ในพันทิป เราศรัทธาในตัวพี่มาตลอด เราไม่ได้หวังให้พี่ออกมา call out แบบรุนแรง ต้องด่าใครต่อใครแรงๆ เรารู้ว่าพี่แอบช่วยบริจาคนั่นนี่อยู่เรื่อยๆ แต่เราอยากบอกพี่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้แค่การบริจาคมันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากๆ รัฐมีงบประมาณที่ต้องช่วยพวกเราค่ะพี่ ไม่ใช่เราต้องช่วยกันเองตลอดเวลา ตัวพี่มีราคาตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า เราต้องการแค่เสียงเบาๆจากพี่ ให้พี่เรียกร้องในสิทธิประชาชนทุกคนในประเทศนี้พึงมีพึงได้ พี่อาจจะมีความเชื่อมั่น ยึดมั่นในใจของพี่ แต่ตอนนี้พี่คะ มีคนตายข้างถนน รถโรงพยาบาล รถมูลนิธิวิ่งทั้งวันทั้งคืน ทุกวันทุกคืน พี่ได้ยินเสียงพวกนี้ไหมคะ เสียงคร่ำครวญจากความเจ็บปวดที่ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่ดีพอ ตัวหนังสือเราอาจจะไม่ได้มีพลังมากพอ แต่ตัวหนังสือของพี่มันมีพลังมากมาย พี่คงรู้ดี รู้มาตลอดหลายสิบปีนี้ว่าตัวพี่มีพลังในการสื่อสารแค่ไหน เราอยากบอกพี่แค่นี้ เรายังรักพี่เสมอ เราจะไม่คาดหวัง เราแค่ขอรอ รอสักวันที่พี่จะเห็นเรา เราก็รักพี่มากจริงๆ ปรารถนาดีจริงๆ ส่วนแฟนคลับถ้าด่าเราหยาบคาย เราไม่ตอบนะคะ เราแคป ทางด้านสาวอั้มก็ออกมาตอบกลับว่า พี่ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามและศรัทธาในตัวพี่ พี่ขอพยายามทำในส่วนของพี่ด้วยกำลังใจทั้งหมดที่มี ถึงแม้จะเป็นแค่ปลายเหตุ พี่ก็ยังจะทำต่อไป ถึงแม้ว่าต่อไปกำลังใจคนที่ส่งมาให้พี่จะหมดก็ตาม หลังจากที่เห็นคนตายกลางถนนคิดว่าทุกคนมีความรู้สึกไม่ต่างกัน พี่ตอบข้อความของน้องเพราะเต็มไปด้วยคำพูดที่สุภาพ พี่ขอขอบคุณจริงๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ